เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกระเบื้องที่มีลวดลาย สักหน่อยนะครับ ก็ข้อดีของกระเบื้องที่มันมีลวดลาย ขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยให้บ้านเราดูมีอะไรขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ ครับตัวนี้เป็นลาย ลายนาระ พื้นผิวเรียบสีเรียบครีมเรียบตัดด้วยรูปข้าวหลามตัด สีออกเข้มนิดหน่อย ตัวนี้เป็นผิวหน้าหยาบ ครับแล้วก็มี ร่องเป็นนูนนะครับนี่ปูลงรถสวยมากครับลายนี้ ครับกระเบื้องไดนาสตี้นะครับมีลวดลายให้เลือกหลากหลาย ครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภายนอกหรือภายใน สนใจนะครับเลือกชมลายที่ไดนาสตี้สาขาระยอง หรือต้องการเป็นแคตตาล็อกนะครับเรามีแจกฟรีนะครับทักมาได้เลยครับ